โอเค อันนี้คือด้วงคีมกวาง อินเตอร์มีเดียนะครับ หรือเจ้ากวางตานใต้ ของฟิลิปปินส์นั่นเอง แกะยากจังตรงนี้เทปมันเหนียวมาก โอเค ร้อย ตรงนี้มันจะติดกล่องแน่เลย ในนี้ครับเขาก็จะให้มาเป็นหนอนนะครับ แล้วก็เต็มวัยอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นสภาพกล่องข้างในนะครับ อันนี้คือแพ็คมาดีนะครับ ใส่กันกระแทกมาเยอะมาก อันนี้เหมือนจะเป็นตัวเต็มวัย อ่านี่ครับตัวเต็มวัย ตัวนี้เป็น โอ้ อ๋อ มันแทบจะเหมือนกันเลยครับ สำหรับเจ้า กวางตานใต้นะครับ เอ้ย เออ ถูกแล้ว กวางตานใต้กับอินเตอร์มีเดีย ห่างกันแค่ชนิดย่อยครับ ของฟิลิปปินส์มันมีหลายชนิดย่อยนะครับ มันมีไออีกตัวนึงด้วย อีกตัวนึงผมจำชื่อไม่ได้แล้ว มันมีเยอะมากครับ กวางตานใต้ ตอนแรกผมก็นึกว่ามีแค่สองชนิด สองสามใช่ไหม นี่ครับ โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่านี่คือฟอร์มกลาง อ่า เดี๋ยวมีแสงไฟครับ นี่ประมาณนี้เลย อันนี้คืออินเตอร์มีเดียนะครับ อินเตอร์มีเดียคือฟอร์มกลางเขานะครับ ตัวเล็กกว่ากวางตาลใต้นะครับ แต่ว่าเขายืดนะครับ การเลี้ยงก็เหมือนเหมือนกันครับ แต่คิดว่าไอตัวนี้ไอตัวนี้นะครับ น่าจะเลี้ยงให้ได้เขายาวง่ายกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็พวกนี้จะเป็นพวกหนอนนะครับ ไม่รู้จะยังอยู่ดีไหม ผมจะแกะต่อไปนะครับ เจอกันครับ เริ่มกันเลยฮะ แสงมันมุมนี้ไม่ค่อยดีเลยอะ พาดไว้อย่างนี้ได้ปะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอย่าเลื่อน เออไอขยับดีๆหน่อยดีแสงอ่ะ โอเค เอาละ โหรกกล้องอ่ะงั้นเราซูมไป โอเค ได้แล้ว เริ่มมาเลยครับ ตัวนี้เหมือนเขาจะพันเทปมานะครับ แต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ใช่ใช่ใช่เขาพันเทปมา สังเกตได้ว่าขี้ในกระปุกนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ แปลว่าด้วงน่าจะกินไปหมดแล้ววายในในในกล้อง เดี๋ยวผมใส่มาโครให้นะแป๊บนึง นี่ครับตัวที่หนึ่ง นี่ตัวที่สองครับ เจอแล้วอีกตัวนี้ ตรงนี้ครับตรงนี้ นี่ได้มาแล้วสองตัว ผมคิดว่าน่าจะรอดหมดนะครับ ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่กินกันเอง อ่ะ นี่ครับ เจอแล้วอีกตัวนึง ตัวที่สามนะครับ ผมเอาไว้บนตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ได้ได้สามตัวแล้ว ตัวนี้ตัวที่สี่ครับ น่าจะรอดทุกตัวนะครับ ตัวนี้เป็น แอล หนึ่ง อยู่นะครับ แปวตัวที่ห้าไม่รอดครับ นี่ครับตัวที่ห้า ไม่รอด ไม่เป็นไรครับ ได้สี่ตัวนี้ก็โอเคครับ แล้วก็เต็มวัยนะครับ นี่เต็มวัย ผมจะรีวิวอีกทีนะครับ เต็มวัยอ่ะ มันจะคล้ายกับที่ว่าเลย แต่ว่าไม่ใช่ครับ ผมดูออกครับ ก็สวยนะเนี่ย อินเตอร์มีเดีย แต่ว่าเล็กกว่าที่คิดไว้นะครับ มันจะออกยาวกว่าของกวางตาลนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ